อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีฮี โหมดของการกินนี่แล้วจ้า ยังว่าติ ยำขนมจีนนะจ๊ะ นี่มะเขือคืน รับประกันคุณคืนเอ้ยรับประกันรับรับรับประกันความคืน ดินรั่ว บ่คืนบ่เอาเงินว่าติ <laughs> มาเด้อจ้า พอได้ยินเสียงรถขายหมูแว่วๆมาแล้วเด้ อืม อู้น บ่ลงมาเซ็งมาทางพุ่นแล้ว อืม คืนก็บ่คืนซื่อๆหยาบพร้อม อืมเก็บมาแต่ในสวนเลย อืม ลืมเอาตะเกียบออกมานำ มื้อนี้เว้าเรื่องหยังสู่หมู่เจ้าฟัง ข้อความอิหยัง โอ้ยข้อยเว้าเรื่องอั่นเห็นคลิปเขาเจ้าเก็บเห็ดข้อยก็อยากไปเก็บเห็ดเด้อเดี๋ยวนี้ เออผู้พาไปบ่ทันละว่างอยู่ จักสิว่างยามใด อืม ผักแป้น ผักแป้นมาแต่ในสวนคือเก่านั่นล่ะ อืม เสียงแข้วกระทบกัน อืม งับ ผู้ลางคนก็คือสิสงสัยเนาะ เจ้าไปได้ฝ้ายผูกแขนมาแต่ทางใดวะติ อั่น ไป อั่น ธาตุพนมนั่นล่ะพี่น้อง ไปธาตุพนมมื้อนั้นล่ะ พ่อใหญ่ อั่น อ้วนเลาพาข้อยไปตั้งแต่ปีกายปีก่อนนี้ สิเว้าสู่ฟัง สิเว้าสู่ฟัง อื้อ เลาพาข้อยไปตั้งแต่ปีกายปีก่อนน่ะ ปีที่เลาย่างบ่ได้นั่น ที่เลาบ่สำบายนั่น ขาเลาเป็นรอย แขนเลาเป็นรอยข้างหนึ่งนั่นแหมพี่น้อง อือ เลาก็เลยให้ข้อยพาไป ไปธาตุพนม ไปไหว้พระ อยากไปไหว้พระธาตุ ปีนั้นนะ อืม ก็เลยพากันไป ไปแล้วก็ไปไหว้พระ ข้อยก็บ่รู้ว่าเลาเว้าอิหยัง เลาว่าอิหยัง เลาบ่ได้บอก บ่ได้เว้าสู่ข้อยฟัง ว่าเลาไปเว้าไปบนอิหยังไว้นะ บ่รู้จัก หือ เนี่ย บัดนี้เลาย่างได้ ย่างได้ เฮ็ดหยังได้ เฮ็ดอย่างอื่นได้ เป็นปกติ บ่ปกติก็เกือบ ลืมไปเลยมั้ง เลาก็อาจสิลืมไปเลย เลามาคิดพ้อบัดทีนี้ อือ ว่าซั้น พาข้อยไปแก้บนพระธาตุพนมแหน่ว่าซั้น เพิ่นยังมาเว้าสู่ข้อยฟังว่าเพิ่นไปบนไว้ เพิ่นบ่สำบาย ไปไหว้พระ พากันไปอะ เลาเลยไปบนไว้ ถ้าสมมุติว่าเลาหาย เลาดีขึ้น เลาสิกลับมาเฮ็ดบุญ กลับไปเฮ็ดบุญอยู่ธาตุพนมอีก เลาว่าจั่งซี้ กะโมะ เลาเซา เลาก็เลยมาคิดพ้อ ไปก็ไปแบบฟ้าวฟ้าวเดะ อืม แบบฉุกละหุก แบบคิดพ้อกะทันหันแหม อื้อ ขึ้นดัง ต้นหอม ต้นหอมหินขึ้นดัง มาที่นี่ พากันไปฮอดแล้วก็ถวายดอกไม้ ไปไหว้ไปกราบเพิ่นเรียบร้อยแล้ว เขาเจ้าก็มีหม้องซุ้มให้เฮ็ดบุญ ซื้อที่ดินซื้ออิหยัง เฮ็ดโน่นนี่นั่น ก็พากันเลาะ ย่างเฮ็ดบุญอยู่ใน ในวัด ไปแป๊บเดียวพี่น้อง แต่ว่ามันเสียเวลา ตอนเราขับรถไปนี่มันไกลเนาะ ไปฮอดแล้วก็ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ อิหยังเรียบร้อย ก็พากันมา แบบฟ้าวฟ้าว อื้อ เนี่ย หลวงปู่เพิ่นพรมน้ำมนต์ให้ เพิ่นก็ผูกแขนให้ พอเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังแล้วแล้ว หลวงปู่เพิ่นก็ให้พร ให้พรแล้วเพิ่นก็ผูกแขนให้ ก็เลยเป็นที่มาของฝ้ายผูกแขนเนี่ย ไปหาก่อนเลาก็บ่ได้บอกข้อยเดะ ว่าเลาไปบนอิหยัง โอ้ มันก็เลยเว้าสู่ฟัง ข้อยก็หัวก็รู้คือกัน ช่วงเลาบ่สำบายนี่ โอ้ย ลำบากคักอยู่ ลำบากซุแนว บ่ว่าเรื่องการเงิน การใช้ชีวิตซุสิ่งซุอย่าง เวลาเลาเข้าห้องน้ำนี่ลำบาก คนผู้ใหญ่ใหญ่เนาะ ซุแรกแรกได้ไปตัดไม้ไผ่เดะ มาเฮ็ดไม้เท้าให้เลาย่าง ข้างขวาเลายังพอ อั่น ช่วยเหลือตัวเองได้อยู่ข้างขวา แต่ว่าข้างซ้ายนี่ไปเบิดเลย ทั้งแถบ ทั้งแขนทั้งขา ก็มีแต่สองคนผัวเมียนั่นแหล้ว เบิ่งกันง่อมง่อมแมมแมม ลูกเต้าเขาก็มาช่วยแหน่ มาเบิ่งแหน่ แต่ว่าข้อยบ่ได้บอก ข้อยบ่ได้บอก บ่ได้บอกเขาเดะ ข้อยบอกแต่ว่าพ่อ พ่อบ่สำบาย แต่ว่าข้อยบ่ได้บอกว่าเลาย่างบ่ได้ ข้อยย้านลูกเขาคิดนำ เจ้าของก็พอ พอเบิ่งกันไปได้อยู่ก็เบิ่งจั่งซี้นะ ให้เขาตั้งใจเรียน บ่อยากให้เขาห่วงหน้าพะวงหลัง ช่วงเลาบ่สำบายนี่แทบสิบ่มีผู้ใดรู้เลย ว่าเลาบ่สำบาย หือ ลูกเต้าเขาก็รู้เฉพาะ รู้แค่ว่าพ่อบ่สำบาย แต่ว่าบ่รู้ว่าเลาย่างบ่ได้ บ่รู้ กว่าเลาสิเซา โอ๊ย แอวข้อยจนเดี้ยงเบิด พยุงเลา โจมเลาเข้าห้องน้ำ เจ้าของก็แฮ่งเจ็บแอวแต่เก่าบัดแอวก็แฮ่งบ่อันนี้ จักมันสิเฮ็ดจั่งใดได้เนาะ อืม มันจำเป็นไหม โอ๊ย ยามมื้อแลงข้อยลุกบ่ได้เลยยามข้อยหลับ บ่รู้เมื่อเลย กินเหี่ยปานเด็กน้อยแท้ข้อยก็ได้ อืม เว้าใหม่ก็คือใหม่เนาะ อืม มันก็ผ่านมาหลายปีแล้ว บ่แม่นละ อืม ประมาณสามปี สามปีนี่ล่ะ สองสามปีนี่ล่ะ <coughs> ซะพอผู้เฒ่าเขาเจ้าว่าเนาะ รักกันไว้ดีกว่าชังกัน มื้อนี้เห็นหน้ากันอยู่ มื้ออื่นจักสิได้เห็นหรือบ่ได้เห็นว่าติ เพิ่นว่า ผู้เฒ่าว่า อืม เจ้าว่าเบิดบ่เอา อืม อืม เบิด <laughs> ข้อยนึกว่า ข้อยนึกว่ากล้องข้อยมันทำงานอยู่แหมพี่น้อง ข้อยก็กินไปฝอยไปกินไป จนว่าเบิด เหลือบเบิ่งกล้อง เอ้า กล้องหยุดทำงานตั้งแต่ตอนใดบุบ่รู้จักซ้ำ โอ๊ย งึดหลาย อันนี้ก็ได้ สิหนีหนีจากก็เดะบัดนี้ ไปแล้ว บ่กิน กินอิ่มแล้วก็หนีว่าติ เป็นตาซังเนาะ คนอิหยังว่าติ ขอบคุณพี่น้องเบิดซุผู้ซุคนหลายๆเด้อจ้าเด้อ ถ้าสมมุติว่าคำเว้าคำจาใดมันบ่สุภาพ หรือว่ามันมันกลายเป็นว่าไปล่วงเกินหมู่เจ้า หรือว่าอิหยังจั่งซี้นะ ก็บ่ได้มีเจตนาอิหยังเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้คิดอิหยังบ่ได้มีอิหยังจ้า บางเทื่อห่าลางเทื่อเราก็หลงเว้าแบบเว้าไปบ่ทันได้คิดจั่งซี้แหมจ้ะ อื้อ จั่งใดก็ขอโทษหลายหลายเด้อจ้าเด้อ อยู่ดีมีแรงปลอดปลอดโรคปลอดภัยปลอดโควิดสิบเก้ารวยเฮงปังลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งบ๊ายบาย โอ้แซ่บเกลี้ยงถาดเลย <laughs> ฝีมือเจ้าของบ่ญ้องก็ไผสิญ้องเจ้าของล่ะเนาะ <laughs>